รุทยานแาติและทิวทัศน์ที่ยอดเย่ยป็นสถานที่ดึงดดนักท่องเที่ยวผู้หลงรักบรรยากาศารที่สชื่นความชุ่มชามภองยน้ำตกขุนห้วยแม่ระอุกก็มีเสนเห์ไม่น้อยต่อกันอยู่ห่างจากหมู่บ้านประมาณ16กิโลเมตรนักท่องที่ยวที่มองไปได้น้ำที่เมียงราย เขาไว้ทำอะไรเอ่ยเขาไว้ทำอะไรไว้ดกหนูอ๋อครับ